สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับพี่ๆสามารถนัดรับได้ที่ เจ เจ มอลล์ นะครับกรุงเทพมหานครนะครับหรือเข้ามารับที่ร้านได้นะครับสั่งออนไลน์ได้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับตอนนี้นะครับสินค้าสั่งออนไลน์มีวงเงินรับประกันทุกชิ้นนะครับมั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ ก่อนพี่ๆรับชมสินค้าแล้วกดที่พี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตก่อนใครขอบพระคุณครับ ต่างหูทับทิมสตาร์ประดับด้วยทับทิมแอฟริกาสองเม็ดขนาด สิบห้าจุดหก กะรัตล้อมด้วยเพชรเกสรเจ็ดสิบสองเม็ด ศูนย์จุดเจ็ดแปด กะรัตตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความยาว สองจุดแปด เซนติเมตรหน้ากว้าง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรน้ำหนักรวม เจ็ดจุดสี่หนึ่ง กรัมราคา สี่หมื่นหกพันแปดร้อย บาทครับ ชิ้นนี้เป็นต่างหูนะครับทับทิมเม็ดใหญ่ๆนะครับสองเม็ดรวม สิบห้าจุดหก กะรัตนะครับเฉลี่ยเม็ดละ เจ็ดจุดแปด กะรัตนะครับมีสตาร์ตามที่เห็นนะครับ แต่ว่าหน้าพลอยนะครับมีลานเล็กน้อยนะครับคือที่สังเกตนะครับหน้าพลอยจะมีลักษณะคล้ายๆแผ่นฟิล์มบางๆแปะอยู่นะครับเป็นแผ่นเล็กๆนะครับเรียกว่าลานพลอยนะครับ แต่มีสตาร์วิ่งนะครับตามแสงไฟนะครับสวยงามนะครับ ตัวเรือนนะครับเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นแบบเกี่ยวนะครับใช้งานง่ายนะครับ ด้านหลังพลอยนะครับ เดี๋ยวให้ดูทั้งสองชิ้นนะครับทั้งสองด้านนะครับ ด้านนี้มีสตาร์เหมือนกันนะครับ วิ่งตามแสงไฟหมดนะครับแล้วก็มีลานตามที่แจ้งไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนตำหนิเนื้อพลอยนะครับมีด้านข้างเล็กน้อยนะครับตรงด้านนี้นะครับแต่เวลาสวมใส่นะครับตำหนิไม่โผล่นะครับเพราะอยู่ด้านข้างด้านล่างนะครับ ไม่มีปัญหากับการสวมใส่นะครับชิ้นงานนะครับช่องนี้เรารีวิวตามจริงนะครับทุกจุดนะครับไม่มีหมกเม็ดนะครับ มุมกล้องเห็นทุกจุดนะครับ มีตำหนิเนื้อพลอยตรงไหนเราแจ้งหมดนะครับพี่ๆสบายใจได้เลยนะครับได้สินค้าตรงปกแน่นอนครับ เป็นตำหนิตามธรรมชาตินะครับของเนื้อพลอยนะครับ ให้ดูด้านหลังนะครับ ตัวเรือน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมดนะครับทองคำนะครับทั้งตัวเรือนและตัวเข็มนะครับ ตรงสวยงามดีหมดนะครับตัวเข็มนะครับ ให้เทียบขนาดเหรียญสิบนะครับ ความยาวนะครับ สองจุดแปด เซนติเมตรหน้ากว้าง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะครับเป็นไซส์ที่ใส่และกำลังสวยนะครับ เป็นเพชรแท้นะครับเพชรงานใหม่นะครับเพชรเกสรเจ็ดสิบสองเม็ดนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดแปด กะรัตนะครับ ขาวสะอาดเล่นไฟดีหมดทั้งสองด้านนะครับ ไม่ติดนวลไม่ติดเหลืองนะครับ ออกใบเซอร์ได้หมดนะครับ ทั้งตัวเพชรและตัวพลอยนะครับ มีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยนะครับ ใบเล็กห้าร้อยบาท ใบใหญ่ หนึ่งพัน บาทมาเป็นเล่มนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ ที่มองหาต่างหูทับทิมสตาร์นะครับ สวยๆนะครับ เม็ดได้ใหญ่นะครับ ขอแนะนำชิ้นนี้นะครับ ได้ทับทิมสตาร์เม็ดได้ใหญ่นะครับ สวยๆนะครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านอีกเหมือนเดิมนะครับ ช่วยยืนยันได้ว่าเป็นงานเพชรแท้งานพลอยแท้หมดนะครับ งานตัวเรือนทองคำเจ็ดสิบห้านะครับ สามารถมัดจำติดจองได้นะครับ มัดจำวันนี้เพียงเล็กน้อยจ่ายครบเดือนหน้าเดือนครึ่งได้หมดไม่มีปัญหานะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่อยู่กทมนะครับ สามารถรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอลล์ นะครับเฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้หมดนะครับ มีวงเงินและประกันจัดส่งทุกชิ้น มั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ มารับที่ร้านได้นะครับ ร้านอยู่แม่กลอง เปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ พี่ๆต้องนัดล่วงหน้านะครับ เนื่องจากวิ่งส่งงานวิ่งหาลูกค้าตลอดนะครับ ต่างจังหวัดก็ไปหมดนะครับ มัดจำติดจองได้หมดนะครับ ชุบล้างได้หมดนะครับ ทำใหม่ได้นะครับ พี่ๆต้องการโมต่างหูนะครับ ต้องการทำอะไรเพิ่มเติมแจ้งเข้ามาได้นะครับ ประเมินราคาตามจริงนะครับ ตามช่างจิวเวลรี่เรียกนะครับ เดี๋ยวจะนำไปปรึกษาช่างจิวเวลรี่ให้นะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับ ขอบพระคุณครับ